ใครที่ตามผมมาจาก YouTube นะครับ ก็ให้รู้ว่าผมไลฟ์ทุกวันเวลา 3 ทุ่มเข้ามาติดตามไลฟ์สดได้ อันนี้ นี่ภาพบานนี้ นี่ นะครับคือเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นที่ถกเถียงกันเล็กน้อย เขาถกเถียงว่าไงเจ้าแบงค์
ว่า องค์เนี้ย องค์เนี้ย ใช่ปู่เทียนป่าไก่หรือเปล่า
เขามีการถกเถียงว่าองค์เนี้ยใช่หลวงปู่เทียนวัดป่าไก่หรือเปล่า
อือฮึ
แล้วเขาบอกใช่หรือไม่ใช่
ก็เทียบจากรูปที่เราเคยเห็นกันนะ มันก็ ไม่ชัวร์100%ไง
คือจริงๆไงนะถ้าไม่เกรงใจจะถามด้วยว่าใครบอกไม่ใช่ คือจริงๆมันต้องถามกันว่าใครบอกไม่ใช่
อืมมันก็มี
อันนี้น่าสนใจ
คนเห็นต่างอ่ะมันก็เป็นเรื่องปกติ
ฮะ คือเห็นต่างคือ ไม่ได้คือถ้าเป็น
บางคนก็
ใครได้ดีกว่าตัวเองมึงก็จะต่างหมดอะแต่ถ้ามึงมีเมื่อไหร่ก็ใช่อ่ะ
พูดว่า เขาก็ให้ความเห็นว่าเอ้ยใช่พ่อเจอไหมพ่อเจอว่ามันชำนาญไหม
อ๋ออย่างนี้มีเหตุผลนะ
อ่าก็
ขอให้เป็นแบบนี้คือหมายความว่าเขายังบอกว่าเนี่ยใช่หลวงพ่อเจอวัดใหม่ชำนาญไหม
อ่า
อันนี้น่าคุยด้วยหน่อยรู้ว่าทำไมน่าคุยด้วย เขายังบอกว่าไม่ใช่ปู่เทียนแล้วเป็นใครไง
อืม
อันนี้ถือว่าน่าคุย ไปหา ภาพก่อน
ถ้าบอกไม่ใช่แล้วแต่ยังคิดว่าเป็นใครยังโอเค
อ่า
ถ้าบอกว่าใช่ไม่ใช่นี่แล้วเป็นใครเนี่ยอันนี้ฟังได้อันนี้ชอบ
นี่แฟนเพจบอกปู่เทียนครับ
เป็นของพ่อเจอวัดใหม่ชำนาญใช่ไหม ไอ้เจ้าแบงค์พี่เคยส่งรูปให้หนูป่าวะ
ไม่เคย
คือภาพนี้ใช่ไหม
อ่าใช่ภาพเดียวกัน
ภาพเดียวกัน โอเคเหนื่อยแล้วอีกคนนี้
นั่นแหละภาพนั้น
คืออันนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
เดี๋ยวผมทำโฟโต้รัดให้ โฟโต้รัดนะครับเอารูปปูรูปแล้วรูปปู่เทียนที่แบบใช่อันไหนจะแบงค์เอามา
ส่วนมากคนที่เคยเห็นกันก็จะเป็นรูปที่แอคที่ถ่ายถือขวาน
ให้เอามาก่อนให้เอารูป
อ่า รูปที่ถ่ายถือขวาน
รูปที่ถ่ายถือขวานนะรูปไหนมาดูดิ
ก็จะเป็นรูปนี้
รูปนี้ โอเคเอาวางไว้นะอย่า กดอย่าให้นี่นะ ครับ เดี๋ยวไล่ฟังไอเราก็ได้ยินมา อย่างนั้นแหละแต่คือ เราก็รอให้บอกว่าเป็นใคร
ปู่เทียนสวยมากครับ
เราก็บอกว่าถ้าเขาบอกไม่ใช่ปู่เทียนแล้วเป็นลูกหลวงพ่ออะไรเนี่ยมันยังพอฟังขึ้นไง
เบอร์หนึ่งของราชบุรี
ถูก
ต้องมาถกกันหน่อย
เขาก็บอกว่าไม่ใช่ปู่เทียนปู่เทียนจะไปทำอะไรวัดบางตะโนด
ปู่เทียนทำอะไรบ้างกันโนด
ก็ถามว่าปู่เทียนเพราะองค์เนี้ยคือพระคงท่าหลวงพล
แต่โทษ ใช่
องค์เนี้ยคือหลวงพ่อคงวัดท่าหลวงพล แล้วเนี่ยจะเป็นปู่
เหมือนว่าผ่า
เทียนป่าไก่
คล้ายๆว่า
อันนี้เป็นภาพถ่ายงานศพหลวงพ่อแดงบางตะโนด
อืม
ปี71
แล้วแกอยู่วัดป่าไก่แกมาถึงนี่
แกอยู่วัดป่าไก่แกจะมาทำไมวัดบางตะโนด
ป่าไก่อยู่ปากท่อนู้น
ก็มีเหตุผลนะมันก็มีเหตุผลของเขาอะเขา
บางกระโนดอยู่โพธาราม
ก็มีเหตุผลทั้งหมดอะ แต่ที่แน่ตอนเนี้ยพี่ส่งนี้ให้หนูก่อนดีกว่า เราก็เคยทำไลฟ์ไปครั้งหนึ่ง นะประเด็นไอ้คนที่ไม่มีภาพอะก็คือเกิดมาอยากสวดอย่างเดียวไง
การตกสมัยก่อนเขาตั้งสูงมากเลยเนาะ
ใช่
ดูดิเรียนยอดกับยอดมะพร้าว
ใช่ เอาง่ายๆพอเจอหน้าเป็นแบบนี้
อือฮึ
นี่ เนี่ยพอเจอ
อืม
คุณว่าเหมือนไหม เนี่ยพอเจอวัดใหม่ชำนาญ อ่ะคุณดู คนละทรงอ่ะ อันนั้นหน้าท่านสั้นๆนะที่คนละทรงโดยสิ้นเชิง นะ
อืม
เห็นไหมครับอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูรูปนี้ท่านนั่งท่านี้ดีเลย แป๊บหนึ่งเนี่ยรูปพอเจอ ตอนหนุ่มๆ
อืม
เหมือนไหม
คนละทรงเลย
เหมือนไหม
อืม ไม่ใช่คนละคน
คนละคน คนละเรื่อง
ดูโหนกแก้มดูอะไรคนละอันนี้นะ
ถูก แต่พอไป เอา อันเมื่อกี้มาที่บอกเป็นปูเทียนเอาโทรศัพท์หนูมา รูปที่เราเคยเห็นคุ้นๆเนี่ย คุณดูนะคุณวาง ผมให้คุณนั่งไล่ไปแต่ละช็อตเลยนะ คุณเห็นไหม หน้าผาก เหมือนไหม แม้กระทั่งนิ้วยาวๆเนี่ยเหมือนไหม ปู่เทียนนิ้วยาวนะ
อืม
จมูกปากหน้าผากหู
รูปเนี้ยถ่ายตอนไหนรูปนี้ถ่ายตอนไหน อ่า
แต่ถ้าบอกว่าเป็นเพราะเจอเนี่ย วัดใหม่ชำนาญเนี่ยรูปเพราะเจอเหมือนไหม
ไม่เหมือนอยู่แล้วเขาจะ ชัดเจนอยู่แล้วไม่ใช่ เหมือน
เนี่ยเพราะเจอ
ตรงผม ค่อยเปลี่ยนแปลงใบหน้าใช่ใช้เวลา
ฉะนั้นคือคนที่แบบว่าเฮ้ย เขาเรียกว่าวิจารณ์ไปตำรวจก็ไม่จับ
<laughs>
นะ ถูกป่ะวิจารณ์ไปตำรวจก็ไม่ตับปากของกูกูพูดจะทำไม ประมาณนั้นและไอ้คนพวกนี้มักไม่ได้ซื้อขายพระให้มีพระไปขายมันก็ไม่ซื้อ
อืม
ชีวิตมันก็เรียกว่าอะไรนะ มีปากไว้พูดอย่างเดียว ก็มาดิครับมีก็หามาขาย
แต่ครับ ใช่แต่คราวเนี้ยไอ้หลักการ
อ่ะ คุณเห็นไหมดูหน้าดิ
อืมคราวเนี้ยเพื่อนๆต้องอยากรู้ว่าอ่านแล้วมาเกี่ยวพันกับหลวงพ่อคงยังไง
อ่ะ คือเอางี้ก่อนแฟนเพจผมเนี่ย คิดว่าใช่ปู่เทียนไหม
อ่าแต่ก็ส่วนมากก็เห็นว่าใช่นะ
ก็มันไม่เคยเอาอะไรมาเทียบเลยไง ชีวิตมันดีไม่ดีบางทีโทรศัพท์ก็มีแต่รูปดาราสาวๆ
ใช่ แต่อย่างเงี้ยคือมันเทียบกันมันก็ไม่100%หรอกเพราะมันน่าจะคนละยุคกันอ่ะคนละปีที่ถ่าย
แต่คือก็เหมือนหน้ามึงตอนเด็กกับหน้ามึงตอนแก่ละแบงค์
อืม
เรารู้ได้ว่านี่คือคนเดียวกันแต่พอเจอเนี่ยมันคนละเรื่องเลย
อืม
เห็นป่ะ
ใช่
ดูไหปลาร้าเนี่ยดูไหปลาร้า
อืม
ไหปลาร้า เนี่ยนิ้วท่านยาวปู่เทียนน่ะนิ้วท่านไม่สั้นนิ้วท่านยาวเห็นไหม ท่านเป็นคนนิ้วยาวโครงหน้าก็ชัดเจนแล้วรูปนี้ถ่าย62รูปนี้ถ่าย71
62กับ71
9 ปี
9 ปี
9 ปี
อืม
อ่ะไอคนที่ไม่เชื่อเนี่ยผมอยากให้มันมานั่ง คือจริงอ่ะพูดไปอ่ะ มันก็เหมือนกับ สีซอให้ฝ่ายฟังอ่ะ ภาษาโบราณเขาว่างั้นแต่ใครอยาก ให้ผมเล่ากด9ให้หน่อย เอาแบบสั้นๆเอาแบบรู้เล็กน้อยนะครับ รู้ไหมทำไมมันคิดว่าไม่ใช่เพราะมันคิดว่าหลวงปู่เทียนเนี่ยเหรียญหลายล้านต้องเป็นพระเกจิเก่ายุคเดียวกับห้องฮอตช่องลม
ใช่เพราะแกออกหก
เพราะเหรียญออก64
64
ก็เลยคิดว่าท่านเนี่ยต้องเป็นพระเกจิยุคเก่า
องค์นี้ออก
แบบพ่อห้องวัดช่องลมแบบปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่า
ใช่ ใช่ องค์นี้ออก64องค์นี้ออก แปด
แต่เห็นว่าเนี่ย
แปดแปดหนึ่ง
แหมเพราะคงยังแก่กว่าปู่เทียนมันเป็นไปได้ไหม
อ่า
เป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้เนี่ยคือ รู้เรื่องราวเกี่ยวกับประวัติปู่เทียนหรือเปล่า สมัยก่อนจำได้ไหมเขาบอกประวัติหลวงปู่เทียนหาไม่ได้หาโคตรยากหายังไงหาไม่เจอ
ใช่ หายาก
เดี๋ยวจะหาให้ฟัง นะครับ หลวงปู่เทียนวัดป่าไก่ภาพนี้ถ่ายปี71ภาพนี้ถ่ายปี
หก
62โอ้โหโอ๊ตเก่งมาจากไหนมึงรู้ว่าภาพนี้ถ่ายปี62 ข้างหลังเนี่ยคือวังบุรพาภิรมย์
อืม
จำไว้เลยวังบุรพาคือที่คุณไปซื้อปืนวังบุรพากัน นะปู่เทียนวัดป่าไก่ทำไมจึงมาอยู่ที่วัดบางตะโนดก็แกเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อแดง ทำไมนั่งอยู่ข้างหลวงพ่อคงวัดท่าหลวงพลคุณรู้ไหมครับว่าประวัติหลวงปู่เทียนวัดป่าไก่ให้หาที่วัดป่าไก่ให้ตายก็หาแทบจะไม่เจอแต่ถ้ามาอ่านหนังสือบันทึกของหลวงปู่จันทร์วัดท่าหลวงพล
ใช่
จะกล่าวถึงหลวงปู่เทียนวัดป่าไก่เพราะหลวงปู่เทียนวัดป่าไก่มาอยู่ที่วัดท่าหลวงพล นะมาเรียนวิชามาอยู่ด้วยกันกับศิษย์พี่คือหลวงพ่อคง นะประวัติหลวงปู่เทียนวัดป่าไก่ถูกบันทึกโดยหลวงปู่จันทร์วัดท่าหลวงพล หลวงปู่เทียนเกิดปีพ.ศ. 2410 หลวงพ่อคงท่าหลวงพลเกิดปีพ.ศ. 2404 พ่อคงแก่กว่าปู่เทียน6ปี
ก็คงแก่กว่า
พ่อคงท่าหลวงพลแก่กว่าหลวงปู่เทียน6ปี
แต่ออกเหรียญข้างหลังเยอะ
นะครับแต่แกมาออกเหรียญปี2481
อืม
นะครับ มันก็เหมือนแบงค์มึงขับรถเป็นตอนอายุ20อีกคนหนึ่งขับรถเป็นอายุ
อืม
35มึงบอกใบขับขี่คนนี้ได้ปี35คนนี้จะต้องอ่อนกว่าคนอายุ
ต้อง อ่า ต้องมา
ที่ได้ใบขับขี่ปีนะ
อืม
มันก็ไม่ใช่ไง
มันก็จริงมา
นะครับฉะนั้นภาพถ่ายอันนี้เล่าให้เลยต่างกัน9ปี หลวงปู่เทียนปากไก่เป็นศิษย์พ่อแดงบางกะโนดพ่อแดงวัดบางกะโนดหาประวัติที่โพธารามก็ไม่เจอเพราะแกไปบวชอยู่บางคนที
อืม
ภาพแกที่นั่งประคองเพราะช่วงวัดบางคนทีในเห็นป่ะ
อืม อ๋อเออใช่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 
ที่ฝั่งหนึ่งเป็นพ่อทองต้นมะม่วง
อ่า อ่าใช่
ฝั่งหนึ่งเป็นหลวงพ่อแดงบางกะโนด
พ่อแดงอ่า
เพราะแกพ่อแกเนี่ยกินตำแหน่งถึงกรมหมื่นทำหน้าที่เกี่ยวกับการวัดที่ดิน
อืม
แกก็เลยไปบวชอยู่บางคนที
อ๋อ
แต่พอพ่อมรณะพ่อตายพ่อไม่ได้มรณภาพพ่อเสียชีวิตแม่อยู่ไม่ได้เพราะไม่มีญาติก็กลับมาอยู่บ้านเดิมคือมาอยู่โพธาราม
อืม อ๋อ ถึงว่าทำไมมีรูป
ท่านเนี่ยได้แต่งตั้งเป็นพระครูวิบูลย์เกียรติมุนีเนี่ยเป็นเจ้าคณะเมืองราชบุรี อารมณ์เดียวกับหลวงปู่ก่อมวัดขนอน
อ่า
ปู่ก่อมวัดขนอนหาประวัติในราชบุรีหาให้ตายก็หาไม่เจอ
ก็หาที่นู่นเลย
ปู่ก่อมวัดขนอนบวชที่วัดเกาะเพชรบุรี
อืม
พ่อเป็นคนเพชรเหมือนกันพอพ่อตายแม่ก็อยู่ไม่ได้แม่ก็ต้องกลับมาบ้านเดิม
อ่า
เนี่ยคือโพธารามปู่ก่อมเอาอะไรกลับมาด้วยหนังใหญ่หนังใหญ่ของราชบุรีเมื่อไหร่หนังใหญ่เป็นละครชาตรีของเมืองเพชร
อ๋อ
พอหลังๆมาดังว่าขนอนหนังใหญ่ทึกทักเป็นของราชบุรีเฉยเจ้ย จริงๆหนังใหญ่
อ่าต้นตำรับอะนะ
ต้นตำรับคือละครชาตรีจังหวัดเพชรบุรี
อ๋อที่ละครชาตรีชาตรี
เห็นป่ะเพชรบุรีเขาจะมีการแสดงหนังตะลุงกันเยอะ
อืม
อ้าวก็จะได้เข้าใจในตามตรงกันอ้าวอันนี้รู้แล้วนะว่าเนี่ยท่านอ่อนกว่าพ่อคงท่าหลวงพลเพราะท่านเกิด2410ท่านไม่ได้เกิด2239กว่าไอ้นั่นมโนหรือฟังคนขายพระเขานะพูดไปเรื่อยเฉอย อันนี้นะเพราะคงท่าหลวงพลเป็นศิษย์พี่แก่กว่าปู่เทียน6ปี
อืม
ส่วนภาพบานนี้ นะครับที่เห็นถือขวานเนี่ยถ่ายในวังบูรพาภิรมย์ปี2462โอหยิบเหรียญท่าน เจ้าฟ้ากุ้งให้หน่อย
อืม
ตอนนั้นเนี่ยนะครับปู่เทียนเนี่ยไม่มีชื่อเข้าวังหรอกครับตอนที่จะสวดฉลองวังบูรพาภิรมย์ปี2462นะครับและเป็นงานแซยิดของเจ้าฟ้าภานุรังสีสว่างวงด้วยเจ้าฟ้าภานุรังสีสว่างวงเป็นใครนี่องค์นี้เจ้าฟ้าภานุรังสีสว่างวงราชบุรีค่ายทหารชื่อค่ายอะไร
พระพานุรังสี
ภานุท่านเป็นลูกเขยท่านช่วงบุญนาค
อื
คุมกลาโหมคุมทหารนี่นะฮะราชบุรีนี่ นะครับท่านก็นะอายุ60 ปีปี62แล้วก็สวดฉลองวังใหม่ด้วย
อ๋อ
วังบูรพาภิรมย์ก็นิมนต์พระเกจิ8รูปจากเมืองราชบุรี นะได้เขาต้องนิมนต์ล่วงหน้าเป็นปีเพราะอะไร
อืม
ไปมาไม่สะดวกไม่มีรถไฟฟ้า BTS นะมีแต่เรือ นะจองไว้ล่วงหน้า1 ปีก็มีใครมั่งพ่อห้องวัดช่องลมแน่นอนเพราะพ่อห้องเป็นเจ้าคณะ
อืม
เมืองราชบุรี
อืม
พ่อห้องวัดช่องลม พ่อยอดสูงวัดใหญ่อ่างทอง
อืม
พ่อแจ่มเนี่ยพ่อแจ่มเป็นเจ้าคณะโพธาราม
อ่าเจ้าคณะอ่า
พ่อแจ่มวัดโชคพ่อหัววัดกลางวังเย็น
อืม
ปลัดค้ำกำแพงใต้ปลัดเกตวัดตาลอมรินทร์
อืม
แล้วก็นะครับหลวงปู่เทียน แล้วก็หลวงปู่เข็มวัดม่วง
อืม
เขาบอกซุปเปอร์สตาร์ในตอนนั้นเลยคือหลวงปู่เข็ม
เนาะ
เพราะถ้าใครได้รดน้ำมนต์จากปู่เข็ม มีคุณไสยหายคุณไสยไม่ได้เลื่อนยศก็จะได้เลื่อนยศ
อืม
ไม่มีตังก็จะมีตังน้ำมนต์ปู่เข็มนี่ถือว่าเป็นน้ำมนต์อันวิเศษตั้งแต่สมัยร.5มาจนถึงร.6นะครับท่านโด่งดังมากปู่ไข่วัดเชิงเลนยังต้องไปเรียนวิชาทำน้ำมนต์กับหลวงปู่เข็มเลยตอนไปเรียนขอเรียนวิชาทำน้ำมนต์กับหลวงปู่เข็มวัดม่วงปู่ไข่ไปพักอยู่ที่วัดบ้านโป่งกับหลวงพ่อฟัก
อืม แล้วทำไม
ปู่ไข่วัดเชิงเลนเนี่ย
ยุคนั้นพ่อฟักไม่ได้ไปวังบุรพาพี่
จริงจริงจริงๆโผคือพ่อฟัก
อ่าฮะ
เมื่อกี้เราไม่ได้เอ่ยชื่อปู่เทียนเมื่อกี้อ่านไป7 ตามโผนี่คือพ่อฟัก
อ่าก็ อยู่ในยุคเดียวกันนะ อ่า
แต่18 ตุลา 2461พ่อฟักมรณภาพ
อ๋อ
พ่อฟักไม่ได้ไปสวดฉลองวังบูรพาภิรมย์ปี 2462 เพราะปี 2018 ตุลา 2461พ่อฟักมรณภาพ
อืม
นะก็เลยเอาหลวงปู่เทียนเนี่ยเข้าไปแทนโดยคำบอกของหลวงพ่อยอดสูงวัดใหญ่อ่างทอง
อืม
ประวัติปู่เทียนเดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังคราวนี้ท่านก็ถือขวานเข้าวัง
ถือได้นะถือ
คนก็งงไง คนก็งงถือขวานเข้าวัง
เออแล้วมาถ่ายรูปถือขวานได้ยังไง
ถือขวานเข้าวังนะครับปรากฏคนก็งงทำไมถือขวานเข้าวังเขาก็บอกว่าพระองค์ก็แนะนำว่าขวานนี้เป็นขวานวิเศษ
อืม
ประกอบกับตอนเข้าวังบูรพาภิรมย์ในตอนนั้นน่ะ ธิดาของเจ้าฟ้าพานุรังสีน่ะคือเจ้าฟ้ากุ้งเนี่ยเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงเดินไม่ได้
อืม อืม
ปู่เทียนวัดป่าไก่ก็ใช้ขวานเนี่ยเคาะแล้วเดินได้เลย
อืม
ลูกชายคนโตของเจ้าฟ้ากุ้งเนี่ยเจ้าฟ้านิพันธ์พานุพงศ์ก็ตกใจ ก็ศรัทธาแล้วก็ศรัทธาแล้วหลังจากนั้นพอฉันข้าวเสร็จนะสวดอะไรเสร็จปุ๊บก่อนจะกลับห้องภาพแสงจันทร์ก็เป็นนักหน้าที่ถ่ายรูป
อ๋อ
ห้องภาพแสงจันทร์อยู่ในพระนคร
อื
นะครับก็ถ่ายรูปเห็นท่านมีขวานก็กลัวจะไม่เหมาะก็บอกหลวงพ่อเอาขวานออกได้ไหม
อืม
ท่านก็บอกโยมก็มาหยิบออกไปสิปรากฏว่ายกขวานไม่ขึ้น
อืม
พอยกขวานไม่ขึ้นแต่หลวงปู่เทียนเนี่ยกลับยกขวานได้ โดยง่ายตกใจก็ไปอีกโอ้โหเจ้าฟ้านิพันธ์ภานุพงศ์นี่นับถือมากเหรียญปู่เทียนวัดป่าไก่ถูกสร้างด้วยทุนทรัพย์ของเจ้าฟ้านิพันธ์ภานุพงศ์
อืมถูกยกย่องว่าเป็นเหรียญทองคำเหรียญแรก
ถูกต้องนะนี่แหละครับเนี่ยหลวงปู่เทียนวัดป่าไก่รูปนี้ถ่ายที่วังบูรพา
อ่า อืม
นะครับในลูกหลานหลวงปู่เทียนจะมีช้อนเงินด้วย
นะ
คือช้อนเงินอันนั้นน่ะเป็นช้อนเงินที่ได้มาจากตอนเข้าไปสวดในวังบูรพาภิรมย์นี่แหละ
อืม
นี่
ถึงว่าแล้วทำไมถึงได้สร้างเหรียญทองคำเมื่อปี62
ใช่บางคนก็บอกว่าโอ้โหรู้ดีเหมือนมึงเกิดในตอนนั้นเลยเราไม่ได้เกิดในตอนนั้นหรอกแต่เราศึกษา
เออ เรามี
เราดีกว่าไม่รู้หาอะไรเลยแต่นะครับนะปากก็พูดไปคือเอาง่ายๆนะครับหมั่นไส้ผมมากเท่าไหร่นะไปหาข้อมูล
เออมาถกกัน
มาโต้แย้ง
มาถกกัน
เพราะระหว่างคุณไปหาข้อมูลนะมันจะทำให้คุณฉลาดขึ้นแล้วคุณนะมันเป็นประโยชน์กับตัวคุณด้วยเกิดมาเนี่ยอย่าใช้ชีวิตให้เป็นคนลกโลก นะบุญไม่ทำกรรมก็อย่าไปก่อนะ นะอะไรที่มันเขาเรียกอะไรมือไม่พายอย่าเอาเท้าลาน้ำ อันนั้นก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่ถ้าคิดว่าอันไหนผมผิดก็แย้งมาโอ้โหพี่ว่าห้องพระห้องภาพจันฉาย
อ่า จันฉาย
อ๋อจันฉายนะครับรู้เรื่องรู้เรื่องอย่างนี้ต้องให้เครดิตเขาตบมือสามแปะ
อ่า ได้
แปะแปะแปะตบนะครับ
จ้ะ
นี่แหละครับเนี่ยไหมคนที่เนี่ยถ้าเขามีความรู้ก็จะพิมพ์มาแบบนี้
นี่ไง ใช่
ฉะนั้นอันนี้ก็เป็นรูปปู่ประวัติหลวงปู่เทียนอยากฟังไหมอยากฟังกดหัวใจให้หน่อย
โหโต๊ะเลย
อย่าฟังเฉยๆโดยที่มือไม่ทำอะไรกดหัวใจให้นิดนะกดยกนิ้วให้หน่อยถ้าให้ดาวสักคนละ10
หาฟังยาก หาฟังยาก
ดวงก็กราบขอบพระคุณ
<laughs>
พระหลวงปู่เทียนเกิดพ.ศ. 2410 นามสกุลคงสุวรรณ
คงสุวรรณ
คุณแม่นามสกุลนักร้อง
คงสุวรรณ
นะครับเป็นลาวเลยอยู่นะดอนงิ้วดอนงิ้วอยู่ไหนดอนงิ้วก็อยู่นี่ไงอ่างทองนี่ไง
พระแจ้งทอง
ฉะนั้นเมื่อเป็นลาวอยู่ในการดูแลของไทยพอยอดสู
อืม
งวัดใหญ่อ่างทองเป็นเชื้อพระวงศ์ สืบสายพระเจ้าบุญสารนามสกุลบุญช่วย ปู่เทียนเป็นลาวก็ต้องอยู่ในการดูแลของพ่อยอดวัดใหญ่อ่างทอง
อืม
เกิดปี 2410 บวชพ.ศ. 2430 บวชที่วัดเขาแล้ง เสียดายปัจจุบันวัดเขาแล้งแทบไม่เหลืออะไรแล้ว
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วสำนักวัดเขาแล้งคือสำนักที่ใหญ่ของคนเชื้อสายลาว
อืม
ลาวในราชบุรีราชบุรีมี6นิกายนะครับมหานิกายพระครูอภัยมงคลปกครอง ธรรมยุทธนิกายมามีตอนสมัยร.4 นะแล้วก็ลาวพุงขาวกับลาวพุงดำลาวพุงขาวเนี่ย
อืม
ลาวพุงดำเนี่ยธรรมเสนานี นี่ลาวพุงขาวเนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะ เดี๋ยว แป๊บหนึ่งติดไว้ก่อนติดอยู่ริมฝีปาก นะ ลาวพุงดำทำมาเสนานีถ้ามอญเนี่ยนะพระครูรามาธิบดี
อืม
ถ้าเขมรนะอินทเขมาจารย์
น่ะมีฉายามาเลยเนาะ
มี นะครับเดี๋ยวผมนึกก่อนพระครูอินทโมลี
อ่าโมลี
ถ้าลาวพุงขาวนะอินทโมลีถ้าลาวพุงดำนะธรรมเสนานี
ทำมาเถอะ
ลาวพุงขาวกับลาวพุงดำต่างกันตรงสักกับไม่สักถ้าสักทั้งตัวคือลาวพุงดำ
อืม
ถ้าไม่สักคือลาวพุงขาว ฉะนั้นเนี่ยนะครับสำนักใหญ่ก็อยู่ที่เขาแล้งตอนหลวงปู่เทียนบวชเนี่ยหลวงปู่จันทร์ หลวงปู่จันทร์วัดช่องลมเป็นอุปัชฌาย์ นี่นะ แล้วก็หลวงปู่จันทร์เหมือนกัน วัดพญาไม้เนี่ยเป็นพระกรรมวาจาจารย์ ปลัดเกต วัดเนี่ย เพราะเกตเพราะแปลกเนี่ยพิกุลทองเนี่ย เพราะเกตเนี่ยเป็นพระอนุสาวนาจารย์ เนี่ยแหละครับคือถ้า พระเครื่องอ่ะมันไม่ใช่สิ่งพิสดาร แต่ปัจจุบันน่ะนะครับประวัติแบบเนี้ยเวลาเอาเข้ามา เพื่อจะนำไปสู่ความชัดเจน มันมีคนต่อต้าน
คนพิสดาร
ปัญหาไม่ได้อยู่ที่พระปัญหามันอยู่ที่คน และคนที่ต่อต้านนี่แปลกอย่างหนึ่งนะ ในสมัยก่อนนะครับเซียนพระเนี่ย สมัยนี้ก็เหมือนกันเซียนพระจริงๆทะลุประวัติเขาจะรีบเอามาตีแผ่เพื่ออะไรเพื่อความชัดเจน
ใช่เฮ้ยฮอน
เพื่อทำให้พระแพง เพื่อให้ไขข้อปริศนาความข้องใจได้แต่ไอ้พวกต่อต้านเนี่ยมันเป็นพวกอันนี้ครับ มันเป็นพวกโลก คือ นะครับเข้ามาเปิดเพจได้หน่อยถือมีตังซื้อกล้องไซส์ตัวละ 3,500 เป็นเทวดา เดินตามเซียนใหญ่มีลูกพี่หน่อยนะครับข้าคือเทวดาอะไรแปลกๆมาข้าไม่รับจะพูดคำเดียวว่าไม่มาตรฐานถ้ามาตรฐานต้องซื้อของมันแพงๆคือมาตรฐาน ที่อื่นช่างมันแต่ที่ราชบุรีผมขอให้ชัดเจนแบบนี้ปัจจุบันพระราชบุรีเนี่ยแพงเพราะว่ามีความชัดเจนแบบนี้ พอยังเจ้าหนูจำไหม
พอแล้ว
นะครับ ก็ ผมว่าจริงๆเข้าใจง่ายนะ เป็นอะไรที่เจ้าเข้าใจง่ายที่สุดใน3โลกแล้ว
วิชาประวัติศาสตร์ยกให้เกรด5แล้ว
นะครับ คือประวัติเนี่ยเขาก็บอกแล้วว่าท่านเป็นศิษย์พ่อแดงเป็นศิษย์น้องพ่อคงพ่อคงก็แก่กว่า
แต่เพิ่งรู้นะว่าปู่เทียนอ่อนกว่าพ่อคงนะ
อ่อนกว่าไม่งั้นพ่อแดงบางตะโนดจะไปจับ นะสังขารของพ่อช่วงบางคนชีได้ไง
ใช่ใช่
นะครับเจอรูปแบบนี้มันต้องโอ้โหชัดแล้วชัดเจนแล้วก็มาดีครับ ผมบอกแล้วคือจริงๆแล้วป่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นพระไม่ดังโอ้สบายแต่พอเป็นพระรูปบานที่อยู่ในโทรศัพท์แบงก์อ่ะบานนั้นเป็นล้านนะ
อืม
บานดูล่าสุดเขาฮือฮารูปกรมพญาปวเรศที่มาจากต่างประเทศนะขายกันมาเป็นล้านนะ
อืม
รูปไม่ได้ถูกนะครับนี่อย่างรูปนี้ก็มานะครับ อ้าว ฉะนั้นใครอยากได้รูปบานนี้นะครับ กด5มา
โหแม่ง
ปูเทียนมาไก่เนื้อผงน่าจะไม่ทัน นะน่าจะสร้างในยุคอาจารย์ส่วนปีหนึ่งกว่า
ปีนึงกว่า
ครับข้อมูลทั้งหมดนี้ผมได้มาจากอาจารย์วุฒิ
วุฒ
ไม่ใช่อาจารย์วุฒิ อาจารย์เจ๋งมโนลม
อ๋อ
จ่าเจ๋งนี่เงี้ยแกก็จะมีเวลาว่างไปเปิดราชกิจจาให้ผม คนกด5มาเยอะเลยขอบคุณครับที่อยากได้ก็แสดงว่ามีคุณค่าไปเก็บไว้ที่เดิม
แล้วก็จะเล่นตกใจ
โอ้จะเล่นไปไหนล่ะครับ ก็มีคนอยากได้เราก็โอเคไง สงสัยอะไรอีกไหมเนี่ยกูหาเรื่องให้มึงสงสัยดีกว่าแบงค์ นะฝ่ายค้านเนี่ย อันนี้เขาขึ้นห้างบ่อยไงเขาก็จะรับวัฒนธรรมฝ่ายค้านลงมาให้ผม ทุกวันนี้พ่อปานดวงตาลเขารับเป็นพ่อปานยัง
เรียบร้อยแล้ว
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 มือใหญ่ขายกันด้วย
เรียบร้อย
ฮะ